พี่ขออนุญาตให้มันเข้ามาตรงนี้อีกนิดเดียวค่ะโอเคเดี๋ยวเปิดตรงนี้ได้ นะคะ
รบกวนพูดดังนิดนะครับ พร้อม ไปเลยครับ ถามด้วย
อ่ะ
รวบรัดตัดความ
อ่ะค่ะ ช่วงเช้าเล่าให้ฟังพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่จ๋าเช้า
ก็ ก่อนจะบอกช่วงเช้าก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่วันนี้มางานของเราสองคนนะคะ แล้วก็ จ๋าจะบอกว่าดีใจมากนะคะ คือตอนแรกอะจ๋าคิดว่างานเราก็จะเป็นงานเล็กๆจัดแบบอบอุ่นก็จะเชิญแต่คนสนิทเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าพอมีคนถามว่าแบบตื่นเต้นไหมจ๋าก็บอกว่าไม่ตื่นเต้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องแบบ เป็นอะไรที่มันแบบ emotional ในความรู้สึกตอนแรกนะ ปรากฏว่าเพื่อนก็ถามจะร้องไห้ไหมร้องไห้ไหมจ๋าก็บอกไม่ ปรากฏว่ายังไปไม่ถึงไหนเลยก็คือน้ำตาท่วมไปหมดเลยค่ะ คือเห็นคนที่รักเรามากันเยอะเยอะเลย แล้วก็คือทุกอย่างมันเป็นความรู้สึกโมเมนต์ที่มันมีความสุขค่ะ เป็นไงคะ
ตื่นเต้นครับผมเพราะว่า คุณจ๋าเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ผมนั่ง ไม่คิดไม่ฝันว่า คุณจ๋าเขาจะยอมมาเป็นคู่ชีวิตของผมนะฮะก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นนั่งนับวันเฝ้ารอจนเมื่อเช้าเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนนอนไปประมาณ3 ชั่วโมงกว่าเอง
จริงเหรอ
จริง
พิธีในช่วงเช้ามีอะไรบ้างคะน้องจ๋าเมื่อเช้าทำอะไรบ้าง
เป็นพิธีหมั้นค่ะ แล้วก็รดน้ำเป็นพิธีแบบไทยค่ะ
งานแค่มีช่วงแค่ช่วงเช้าใช่ไหมหรือว่ามีตอนเย็น
ตอนเย็นจะเป็นงานเลี้ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่างวันนี้จะเป็นคือเราจัดงาน2วันค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่จัดให้กับญาติผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยทำงานด้วยเราเคารพ แล้วก็เป็นเพื่อนอาจจะเป็นมีรุ่นพี่มีอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นแบบโตกว่านิดนึง แล้วก็มีเพื่อนบางคนที่อาจจะสะดวกมาวันนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้เราจะไปที่ปราณบุรี จะเป็นงานเลี้ยงริมทะเล จะมีแต่เพื่อนๆค่ะ
ตอนเช้าผู้ใหญ่สองฝ่ายมีฝากฝังอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อืมฝากฝังยังไง
ฝากว่าอะไรบ้าง
ก็ฝากฝังว่าให้ดูแลคุณจ๋าอย่างดีที่สุดนะครับซึ่งผมก็รับปากแล้วก็ขอพูดต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนณที่นี้เลยว่าผมจะดูแลคุณจ๋าอย่างดีที่สุดเลยครับผม
เอาคืนไม่ได้นะ
แหมไม่คืนอยู่แล้ว
<laughs> เขาอัดแล้วแบบมันลง YouTube ย้อนหลังด้วยนะคะ
นี่มีพยานเยอะแยะ
โอเค
อะไรที่ทำให้เลือกผู้ชายคนนี้เป็นสามี
คือ ถ้าจากวันแรกเลยอะค่ะจ๋ามีความรู้สึกว่าคือคุณตุ๊อะเขามีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่เป็นผู้ชายที่ดีแต่วันที่จ๋ารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่เขาสร้างความอบอุ่นให้กับเราเรารู้สึกว่าเป็นคนที่ปกป้องเราแล้วก็ เขานึกถึงจ๋าก่อนความสุขของเขาเองในหลายๆเรื่อง เหมือนอย่างบางอย่างคนก็อาจจะไม่ได้รู้เพราะมันเป็นแบบชีวิตประจำวันนะคะเขาก็จะเป็นคนที่ ทำเรื่อง จะไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่อะเขาจะ concern เรื่องของความสุขของจ๋าแล้วก็เขาจะไม่ทำให้จ๋าไม่สบายใจ อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่แบบเราจะไม่สบายใจเขาพยายามที่จะไม่ทำแล้วก็เป็นคนที่ เขารับปากอะไรเขาทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อันไหนที่ยังทำไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ไข
อย่างคุณตุ๊เองอะไรที่เป็นจุดคนนี้อยากได้มาเป็นคู่ชีวิตเราอะค่ะ
อืม แหม ตอบยากอะไรที่จะหายอยากได้อยากทำให้คุณจ๋าเป็นคู่ชีวิตใช่ไหมฮะ
คือเห็นในตัวเขารู้สึกว่าคนนี้เหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิตเราแบบเนี้ยค่ะ
หนึ่งแรกเริ่มสุดๆเลยคือหนึ่งคุณจ๋าเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆแล้วเขาก็ดูแลครอบครัวเขาเป็นอย่างดีเลยนะฮะ ผมเห็นจุดนี้แล้วถ้าเกิด เขามาเป็นครอบครัวของเราเขาก็จะดูแลเราเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นณจุดนี้ผมก็เลยพยายามทำ ทุกอย่าง เท่าที่ผมจะทำได้เพื่อที่จะดูแลเขาแล้วก็หวังว่าเขาจะได้ดูแลผมอย่างที่เขาดูแลครอบครัวของเขาเช่นกันนะครับ น่ารัก
มีคำมั่นสัญญาอะไรให้กันไหมคะ
สั้นๆเลยครับผมจะดูแลเขาเป็นอย่างดีไปตราบ ชั่วชีวิตของผมเลยครับผม
จ๋าล่ะคะ
ก็ จ๋าไม่เคยคิดถึงเรื่องคำมั่นสัญญาเลยอะ แต่ว่า จ๋าเป็นคนที่ถ้าเกิดเริ่มต้นทำอะไรแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดถ้าเกิดคิดว่าจะรักแล้วก็จะรักให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะ
แผนเรื่องทายาทไปบ้างหรือยังคะว่าจะเมื่อไหร่ยังไง อยากมีไหมคะ
อันนี้ตอบ
อันนี้ให้คุณตุ๊กตอบแล้วกัน
ยังคิดกันอยู่ครับผมแล้วสภาพปัจจุบันนี้ อากาศแบบนี้ โรคภัยแบบนี้ขอเวลาคิดสักพักหนึ่งครับ
คืออย่างเมื่อกี้ก็มีคนอวยพรเยอะมากเลยให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง <laughs> ตอนนี้จ๋ากับตุ๊ก็คือยังไม่ได้สรุปว่าจะมีเลยหรือว่ายังไงไม่ยังไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนแต่ว่าเราก็ อย่างจ๋าก็เก็บไข่ไว้แล้วแต่ถ้าวันหนึ่งเราพอเรารู้สึกว่าโอเคมันใช่จังหวะก็น่าจะเป็นแบบนั้น
แผนฮันนีมูนเหรอคะมีไหมเอ่ย
อืม
เขาตะไว้หลายอย่างมากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ทบต้นทบดอกทบไปแบบหลายทริปมากเลยค่ะ
มีอะไรยังไงบ้างคะคุณตุ๊กที่
คืออย่างตอนนี้มันเดินทางลำบากค่ะ
แฟนๆ
เนื่องจากหลายๆอย่างอย่างที่เราทราบกันนะคะ เราก็เลยคิดว่าทริปไหนที่เราเคยคิดกันว่าอยากจะไปเนี่ยจ๋าก็จะทบรวบยอดไว้ให้ช่วงสถานการณ์มันดีขึ้น ก็ให้เขาเก็บสตางค์รอไปก่อน
เยี่ยมเลย
ค่ะ
อย่างขออนุญาตถาม
ขออนุญาตเรื่องสินสอดทองมั่นนิดนึงครับ
อืมครับ
อ่ะ อันนี้จ๋าต้องพูดใช่ไหมคะ
<laughs> ได้ก็ได้พี่จ๋า
ก็คุณตู่ก็มีสินสอดทองมั่นให้กับทางครอบครัวนะคะ เป็นจำนวนที่เรียกว่าเหมาะสม แล้วก็หนึ่งอย่างที่เขาเคยสัญญาไว้ว่าอยากจะทำให้ก็คือ มีบ้านนะคะ คุณตู่ก็เลยให้สินสอดเป็นบ้านหลังหนึ่งค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน ก็เรียบร้อยให้คุณแม่เก็บโฉนดไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือเป็นชื่อจ๋าเลย
<laughs> เป็นชื่อใครคะ
เป็นชื่อคุณจ๋าเลยครับ
อืมรวมแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ บอกได้ไหม
แปดหลักได้ครับผม
ก็อันบ้านหลังนี้คือเป็นเรือนหอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นเรือนหอค่ะ
อ๋อ แหวนมั่นค่ะ
อะไรนะคะ
ประมาณ
อันนี้อะค่ะ หมายถึงให้
กี่กะรัต
กี่กะรัตครับพี่จ๋า
อ๋อ 3 กะรัตค่ะ อันนี้ เพื่อนช่วยดู <laughs> ช่วยเลือกช่วยคัดทุกสิ่งอย่าง ค่ะ เพราะว่าคุณตูอาจจะแบบไม่ถนัดเรื่องแหวน แต่ก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนเยอะมาก แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบเป็นแหวนที่จ๋าชอบแบบสไตล์นี้ชอบแบบนี้ค่ะ
เรื่องของทะเบียนสมรสนะครับ
อะไรนะคะ
จดทะเบียนหรือยังครับทะเบียนสมรส
จดทะเบียนไหมคะ
ยังค่ะ อันนี้เป็นพิธีก่อน แล้วเดี๋ยวดูฤกษ์ค่ะ
มี plan จะจด
ค่ะ ต้องรอฤกษ์ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเร็วๆนี้ไหมคะพี่จ๋าหรือว่าปีนี้ไหมคะ ปีนี้
น่าจะค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเราไม่มีรูปคู่ลงไอจีเลยพอเป็นสามีภรรยาแล้วจะเริ่ม
เริ่มลงไหมคะ
ลง
moment น่ารักน่ารัก
ลงรูปคู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
คืออย่างนี้จ๋าในก่อนหน้านี้ที่จ๋าเคยบอกไปว่าถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่ามันคือจ๋าไม่ได้ปิดเรื่องราวความสัมพันธ์อยู่แล้ว คราวนี้คือเราลงตามธรรมชาติที่เราอยากจะลงอย่างทุกวันนี้มันก็มีลงอยู่บ้างนะคะ อย่างของคุณตู่ก็ลง แต่ว่าอย่างเราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเปิดตัวต้องลงรูปหรือไม่ลงรูป แต่จ๋าคิดว่าก็ลงได้ตามปกติ
ก็จะลงมากขึ้นไหมคะ
ถ้ามีรูปที่สวยถ้าเขาถ่ายเราโอเค
แต่อย่างของผมลงเป็นประจำอยู่แล้วครับเพียงแต่ไม่ได้เปิดไปพับลิกไว้แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะไม่
<laughs>
แล้วหลังจากนี้พี่จ๋าทำงานปกติไหมคะ ทำงานวงการ
ทำค่ะทำงานเป็นคนชอบทำงานค่ะ
ค่ะสิ่งที่ทำให้ไว้ใจในผู้ชายคนนี้มากที่สุดคืออะไรคะพี่จนตัดสินใจมาเออเป็นคนนี้แหละที่จะมาอยู่กับเราไปตลอด
คือ จ๋าไม่ชอบคนโกหกที่จ๋าเคยบอกไว้ว่าไม่ว่าจะแบบมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามถ้าเกิดแบบ บอกความจริงแล้วแบบมาแก้ปัญหากันมันโอเคกว่าการที่บอกเราเป็นภาพสวยหรูแต่จริงๆแล้วคือโกหกเราอะไรเงี้ยค่ะจ๋าเจอคนพูดไม่จริงหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่ากับตุ๊อะค่ะเขาเป็นคนที่ไม่โกหกอะไรจ๋าเลย แล้วก็เป็นคนที่คืออย่างที่บอกไปอะว่าเขาทำอะไรเขานึกถึงความสบายใจแล้วก็ความสุขของเรา แม้กระทั่งเพื่อนยังเคยแซวเลยว่าจะไปเข้าห้องน้ำยังขอ บอกขออนุญาตไปห้องน้ำเราก็แล้วถ้าไม่ให้ไปเราจะยังไง
อย่าเอาเรื่องจริงมาแฉสิ
คือเขาไม่ปิดบังไม่ปกปิดอะไรเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบจ๋ารู้สึกสบายใจอะค่ะ
อย่างคู่เราผ่านอะไรกันมาเยอะอุปสรรคค่อนข้างใหญ่ให้กำลังใจยังไงกันบ้างถึงได้มีวันนี้
ค่ะ เหมือนอยากตอบ
เรียกให้กำลังใจยังไงนะสั้นๆเลยเราผ่านจุดที่ ไม่ค่อยดีมาด้วยกันแล้วนะครับแล้วเราผ่านจุดนั้นมาได้แล้วเนี่ยตอนเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วเราก็บอกกันและกันว่าเราจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้เพื่อ ที่เราจะได้มีอนาคตที่ดีกว่านี้แล้ววันนี้เราก็มีอนาคตที่ดีแล้วอะครับ
แสดงว่าตั้งเป้าแล้วว่าจะแต่งงานกันก็เลยต้องรู้จักคุยกันมา
คือตั้งแต่ สาวว่าอย่างนี้ค่ะคือทุกครั้งในความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรที่ไม่จริงจังคราวนี้พอมันถึงจุดหนึ่งที่เราคุยกันอย่างแบบจริงจังมากๆแล้วก็มันมีแค่เรื่องของคนสองคนละก็ต้องคุยกันแล้วว่าเรามองถึงขั้นไหนค่ะซึ่งเขาก็ชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าเขามองถึงขั้นมีอนาคตร่วมกันเราก็เลยลองมาดูว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันเรามีปัญหาเรื่องอะไรอีกไหมเข้ากันได้หรือเปล่าทัศนคติเป็นยังไง ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆปรับกันมาเรื่อยๆค่ะ
แล้วนอกจากคุณพ่อคุณแม่จ๋าว่าไงบ้างด้วยความที่ ลูกสาวมีวันนี้แล้ว
คือตอนแรกเลยอ่ะยอมรับว่ากังวลรอบแรกครั้งแรกๆเลยคือกังวลหลังจากนั้นคือเขาก็เหมือนแสดงให้เห็นว่าเขาจริงใจเขาจริงจังแล้วเขาก็เต็มที่กับเราแล้วไม่ใช่แค่กับจ๋าเขาก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่จ๋าเหมือนกับที่เขาดูแลจ๋าด้วย
ท่านถามไหมครับว่าสรีระทำไมเรายังไม่อยากมีแต่เขาอยากมีไหมครับ
<laughs> ก็อวยพรกัน <laughs> ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองกันทุกคนคือตอนนี้คิดว่าถ้าได้ตามพรนั้นจริงๆน่าจะมีสัก2ทีมฟุตบอล เพราะว่าแต่ละคนก็ให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองกันหมดเลยค่ะ
เออ
ในวันสำคัญนี้อยากบอกอะไรกันและกันเนาะ
รักนะและจะดูแลตลอดไปจ้า
ก็ ขอบคุณที่ รับผิดชอบคำพูดทุกคำที่เคยพูดแล้วก็ อดทนกับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็แสดงความพยายามให้เห็นโชว์ความจริงใจให้เห็น แล้ว ทำให้รู้สึกว่า บ้านมันเป็นคนได้ ค่ะ
เจ้าบ่าวอะค่ะ
เจ้าบ่าวอะคะ อยากบอกอะไร
เจ้าสาว
ภรรยา
เขาบอกเมื่อกี้พูดแล้ว
พูดเบาจังเลย
บอกว่า ผมรักเขามากนะฮะผมก็จะดูแลเขาตลอดไปแล้วก็อยากให้เขาอยู่ข้างๆผมไปจน ชั่วชีวิตเลย
อืม อ่ะ ให้จับชุดนิดนึง เห็นเราออกแบบเอง
ชุดนี้เป็นชุดจากปฏิญญานะคะ
อ่า
คุณกีตาร์มาด้วยวันนี้มาช่วยดูแลตลอดเลย คือตอนแรกเลยอะค่ะจ๋าดู ชุดเจ้าสาวก็พยายามหา reference แบบต่างๆ แล้วจ๋าก็รู้สึกว่าถ้าจะมีชุดที่เราใส่ในงานแต่งงานเราอยากได้ชุดที่มันเป็นตัวเรา เราก็ รู้สึกไปนึกถึงปฏิญญาว่าเราชอบการออกแบบของเขาเราชอบ cutting ของเขา แต่เขาไม่ทำชุดแต่งงาน เราก็ไปถ่ายดูใน IG เพราะว่าปกติจ๋าเคยใส่ชุดของปฏิญญาอยู่ จ๋าก็ไปดูเอ๊ะยังไม่มีเนาะจ๋าก็เลยลองดู ส่งข้อความไปหาเขาบอกว่าจ๋าอยากจะให้ตัดชุดแต่งงานให้จะเป็นไปได้ไหม คุณกีตาร์ก็น่ารักมากบอกว่ายินดีมากๆแล้วหลังจากนั้นก็ work มาด้วยกันคือเราเล่าในสิ่งที่เราต้องการแล้วคุณกีตาร์ก็ ทำแบบทุกอย่างซึ่งจ๋าจะบอกคุณกีตาร์ว่าขอบคุณมากๆคือทั้งคุณกีตาร์เองทั้งทีมคุณกีตาร์ เขาเครียดกว่าจ๋าเยอะเลยค่ะ <laughs> เขาแบบเครียดกับเรื่องแบบ detail ต่างๆมากกว่าเจ้าสาวแบบกังวลว่าจะออกมาไม่สวยแต่ว่าวันนี้จ๋าคิดว่าคือคุณกีตาร์น่าจะ happy แล้วเพราะว่าทุกคนที่ดูเขาก็บอกว่า สวยมากแล้วก็มันมาได้แบบ2 look เลยมี look ที่แบบเป็นใส่สุ่มเป็นกระโปรงฟูๆตอนที่เราเดินมาคือเขาคิด detail มาตลอดเลยว่าถ้าเกิดตอนเดินแล้วเป็นใส่สุ่มมันจะสวยมากมันจะมี movement ที่แบบมีความเป็นเจ้าสาวคราวนี้พอเราลงจากพิธีมาแล้วอะค่ะเป็นที่เราออกมาอย่างเงี้ยมาถ่ายรูปก็เป็นอีก detail หนึ่งก็จะแบบดู sleek ดูเรียบดูโก้จ๋าก็ happy กับชุดมาก
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แหม แหม จ้าค่ะ
เลยตั้งแต่รอบช็อต
<laughs>